พามากินก๋วยเตี๋ยวเรือขุนแผนนะคะ อันนี้คือร้าน ราคา 19 บาท ก็คือร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ ร้านทำฟันตรงนู้นนะคะ อยู่ตรงร้านโอเคไก่เบตงนะคะ เลยตลาดการไฟฟ้ามา นิดนึง หรือถ้าเกิดมาทางจากแยก เมืองใหม่ก็คือเลยมานิดนึงอะค่ะ ให้สังเกตทางซ้ายมือนะคะ มีไก่เขย่าด้วยนะคะ ไก่เขย่า วิงแซบ หนังไก่ เฟรนช์ฟราย แล้วก็ไก่ป๊อป อันนี้เป็นเมนูนะคะ เฟรนช์ฟรายหนังไก่ ไก่ป๊อป นี่ก็จะเป็นกากหมูของทางร้านนะคะ แล้วก็นี่เป็นแคบหมู แล้วก็เราสามารถตักผักเครื่องเคียงได้ นี่ก็จะเป็นถ้วยละ 19 บาทนะคะ ถ้วยปกติ อันนี้ก็จะเป็นพิเศษ 25 บาทค่ะ ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึง นี่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำตกเนื้อนะคะ ใส่ทุกอย่าง อันนี้นะคะ เป็นตับ เนื้อ 1 ชิ้น ตับ 1 ชิ้น แล้วก็ลูกชิ้น 1 อันนะคะ 19 บาทค่ะ ถ้วยละ 19 บาท น้ำข้นมากๆ อันนี้สั่งเป็นน้ำตกนะคะ ข้นมาก แล้วก็ให้สั่งระดับความเผ็ด ได้เองนะคะ ว่าจะเอาเผ็ดขนาดไหน นี่ค่ะ คือกากหมูน่ากินมาก และดูแบบ กรอบมาก อันนี้เป็นกากหมูเจียวนะคะ ก็จะต่างกับแคบหมู แคบหมูก็คือจะไม่มีไขมันนะคะ กากหมูก็คือเขาจะเอา ไขมันหมูไปเจียว ให้เอาน้ำมันออก แล้วก็จะเหลือแบบนี้ค่ะ จีสั่งมาเพิ่มอีก1จานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชามละ 25 บาท ก็จะได้เยอะขึ้นมานิดนึง ลูกชิ้นก็จะมี2อัน แล้วก็ตับ แล้วก็มีเนื้อเปื่อย เนื้อสดนะคะ น่ากินมากค่ะ อร่อยมากค่ะ ชิมแล้วคือน้ำเข้มข้นมาก แต่ถ้าใครไม่กินเผ็ดแนะนำให้สั่งเผ็ดน้อยนะคะ อันนี้ Kimji สั่งมาเป็นเผ็ดน้อยค่ะ ใส่ผักเยอะได้ตามใจชอบเลยนะคะ ผักหยิบได้ตลอด กากหมูที่นี่ใหม่สดสะอาดค่ะ แล้วก็กรอบมาก ไม่เหม็นหืนนะคะ ถ้วยละ 20 บาท แล้วก็นี่ก็จะเป็นแคบหมู นี่เลย นี่ใส่แคบหมูกับกากหมูจุกๆเลยนะคะ ก็คือรสชาติเขาปรุงมากำลังดีเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากๆ Kimji ชอบมากค่ะ อร่อยมาก วันนี้พา Kimji พามากินยำที่หน้าศาลนะคะ มีหลายเมนูมากเลย ยำปลาหมึก ยำวุ้นเส้น ยำกั้ง ยำปูม้า ยำหมูยอนะคะ ทุกเมนูราคา 50 บาทหมดเลยค่ะ เมนูที่ Kimji สั่งได้แล้วนะคะ ก็มียำกุ้งสดใส่น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ยำปลาหมึก อันนี้ไม่ใส่น้ำปลาร้าโอ๊ยอันนี้ไม่ใช่ยำปลาหมึก อันนี้ยำวุ้นเส้น พูดผิดวุ้นเส้นไม่ใส่กุ้งนะคะ คุณแม่กินกุ้งไม่ได้ อันนี้เป็นยำปลาหมึก ไม่ใส่น้ำปลาร้าค่ะ นี่ค่ะ เป็นเครื่องยำน่ากินมากๆ มีหลายอย่างมากๆเลย สดมาก อันนี้จะเป็นเมนูนะคะ ชื่อร้านส้มตำยำนัวแซ่บติดปาก 50 บาท ทุกเมนูเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้นเหนียวแล้วก็ยืดมาก เดี๋ยว Kimji จะลองชิมนะคะวุ้นเส้นเส้นใหญ่แล้วก็เหนียวดีค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้ Kimji ลองชิมดูแล้วค่ะ อร่อยมาก ส่วนอันนี้เป็นยำกุ้งสดนะคะ น้ำปลาร้านี่กุ้ง คือน้ำปลาร้านัวมาก เค็มๆ อันนี้เป็นยำปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกแบบกรุบๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลย อร่อยดีค่ะ Thank you for watching. Don't forget to subscribe.